พาผู้ไปรัวลิ้น
พาผู้ไปรัวลิ้น
เข้าฉากวันแรกกี่เทค
คือผมว่าไอ้วันแรกกับวันสุดท้ายไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าก็เป็นร้อยเทคเหมือนกัน
สุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยเวลาคุยกันเขาต้องคุยกันเบาๆใช่ไหม
ใช่ชอบ เอ่อต้องคุยเบาๆด้วยครับ
จุฑาเทพ
ด้วยครับ
จุฑาเทพ
อื
เรียบ
ม
แอร์ดังเลยปะ
เขา
ก็
จริงๆกลับมาเล่นกับเบลล่ากี่เรื่องนะตลอดที่เข้าวงการมาสิบปี
สาม
สามเรื่องครับ
เนาะสามเนาะกงกรรมต้องถามก่อนเลยว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นกับคุณเบลล่าหรือเปล่า
สามเรื่องให้ด้วยกัน ผมว่า
ถ้าพูดถึงกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ยก็ต้องอยากรู้นะคะว่าคุณเจมส์เนี่ยมีเพื่อนสนิทในวงการเนี่ย
พี่เกรซพี่บอยพี่เล็กพี่เป๊กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปหาพี่เกรซบ่อยเพราะพี่เกรซเขาแบบว่างไง
อ่า อ่า
สนิทใครที่สุดระหว่างพี่เกรซพี่บอย
อืมเป็นพี่เกรซเหรอครับเพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไป
ที่หมูกระทะว่า
ปาร์ตี้หมูกระทะ
อีกอันหนึ่งต้องถาม
ครับผม
ว่า
ก็แวบถามพี่ไม่กล้าถามเขาเกรงใจอ่ะ
เรื่องอะไรพี่ก้องเรื่องความรักนะหรอ
ความรัก โอ้ย
สวัสดีครับผมเจมส์จิรายุนะครับและวันนี้มาพบกับรายการพาผู้มารัวลิ้น
อยากมาไหมถามจริงตอนแรก
โอ้โหอยากมามากครับ
เผลอแป๊บเดียวอยู่มาสิบปีแล้ว
เร็วไหม
เร็วมาก
เจมส์เข้าวงการแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
จากวันนั้น
ครับ
สิบเจ็ดสิบแปด
ว้า
สิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบ
เนาะ
ย
เก้าสิบแปดสิบเก้า
วัยกำลังกำดับฉันว่าเร็วมากนะฉันเข้าวงการอายุสิบแปดเจมส์ทำอะไรบ้าง
เออ
ตอนนั้นอยู่พิจิตรเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์เล่นไปเรื่อยใช่
คือไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับว่าจะเข้าวงการเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นมีคิดจะเข้าวงการไหม
ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเข้าวงการครับคือคิดว่าอยากเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์
อ๋อ
เพราะว่าติดเกมมากก็มาดูคะแนนสอบตัวเองแล้วก็คิดว่าไม่ถึงแน่ๆก็เลยแบบเออถ้าเกิดเป็นวิศวะไม่ได้ก็เป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ละกันก็เลยคิดไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นมีเล่นดนตรีด้วยนะสมัยก่อนตอนที่โรงเรียนนะครับโรงเรียน
อ่า
อืม
ก็มีเล่นดนตรีอะไรเงี้ยก็ฮอตบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายหมั่นไส้มากกว่า
เออ
โอ้
ใช่ครับ
เพื่อนในวงหายไปหมดแล้วล่ะ
ก็ยังอยู่ครับก็เจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เฟิร์สนี่เพื่อนในวงไหม
เฟิร์สนี่นอนนอนอยู่หน้าลำโพงก็คือไปซ้อมดนตรีด้วยกันแต่มันไม่เล่น
เฟิร์สนี่เป็นเป็นผู้จัดการดูแลเจมส์จิเหมือนกัน
เป็นเป็นแก๊งชายฉกรรจ์
อ่า
เป็นชายฉกรรจ์ไม่ไม่ได้มีคน
พี่ก้องไปดูรูปเขามาตอนเด็กๆในพันทิปน่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะ
เออ
ความฝันว่าอยากอยากร้องแบบร้องนำในวง
แล้วร้องนำไหม
มันร้องไม่ได้เพื่อนก็เลยไม่ให้ร้อง
อยากเป็นนักร้องนำเราไม่ได้ร้องนำ
ครับผม
เออ
แต่ทำไมร้องร้องเพลงเพราะอ่ะเพลงประกอบละครร้องเยอะมาก
ร้องเยอะ
รู้ไหมที่ฉันเป็นแฟนเพลงคุณเนี่ย
เราเน้นเราเน้นความหน้าด้านเพื่อไปขอผู้จัด
เฮ้ยแต่ร้องเพราะพี่ก้องพี่ก็ลองไปฟังดิ
ร้องน่ารักแล้วมาอยู่ๆคุณมาเข้าตาโป๊กโป๊กแฮมกับพี่ปิ๊กได้
คือ คือผมว่ามันฟลุกแหละครับหมายถึงว่าคือมันก็ด้วยโชคชะตาที่
อ่า
อืมอืม
พามาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตผมนะครับ
อืมอืม อืม
ก็ก็ตอนนั้นก็เข้ามาแล้วพี่ปิ๊กเขาก็เห็นจากใน Facebook แล้วเขาก็ไปที่พิจิตรพอไปที่พิจิตรเสร็จ
ค่ะ อ่าไปถึงนู่นเลย
พี่ปิ๊กอะนะนั่งเรือไปพิจิตร
ขับรถก็ได้
ใจเย็นๆเลย
ใช่ใช่ขับรถพอแล้ว
พี่ปิ๊กไปถึงบ้านคุณที่พิจิตรคุณไม่ตกใจเลยนั่นเหรอ
จริงจริงๆก็ตกใจอยู่นะครับคือเราไม่รู้จักเลยคือเขาก็ติดต่อมาแล้วก็โทรเข้าเบอร์บ้านอะไรอย่างแล้วก็แบบคุณพ่อรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เจอคุณครั้งแรกเขาพูดคุณว่าไงประโยคแรกคุณจำได้ไหม
จำจำไม่ได้
ตัวขนาดนั้นเลยใช่ไหม
จำไม่ได้จริงจำไม่ได้จริง
เขาพูดอย่างนี้ไหม น้องคือเทพประทานลงมาเกิดพูดไหม
เออ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่พูดอย่างนั้นก็แค่บอกว่าจะพาไปทำงาน
เข้าตาอ่า
แล้วคุณก็หลงหลงเชื่อเขามาแล้วเกิดเขามาคุณมาขายอ่ะ
ไม่คือตอนตอนคือตอน นั้นนะผมไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนตัดสินใจคิดในใจแล้วก็คุยกับเพื่อนเล่นๆว่าหูดีจังเลยได้เข้ากรุงเทพแล้ว
แค่นั้นมันไม่เจอกันก่อนกูพาไปเที่ยวทุ่งอย่างนี้เลยแหม
<laughs> ดีแล้วนะเจอพี่ปิ๊กก็อย่ามาเจอพี่ก้องเลย
<laughs> ใช่ผมก็ว่าโชคดีแล้วแหละครับ <laughs>
<laughs> ไม่แล้วตอนนั้นก่อนหน้านั้นก็คือไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพอะคะหรือว่าก็มาบ้าง
ที่บ้านสมัยก่อนขายเสื้อผ้าอยู่ที่พิจิตรก็
ค่ะ
เออ
ต้องมารับของที่กรุงเทพนี่แหละครับก็
โอ้ก็มาบ้าง
แบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีโอกาสมาแต่ว่าไม่เคยได้มาอยู่ไม่เคยได้มาอะไรเลยนอนกับพ่อกับแม่จนถึงอายุสิบแปดอะไรเงี้ย
โอ้โห
ตายเป็นเด็ก family มาก
เปล่าคือที่บ้านมีแอร์เครื่องเดียว
อ๋อ
แล้วแบบ ไปนอนห้องอื่นแล้วมันร้อน
เจอช้าไป
<laughs>
กูติดที่ทั้งบ้านเลย
โอ้โหเขาโดนเยอะมาก
โชคดีแล้วที่ไม่เจอ อ๋อนี่เขาติดคนนี้เขาติดให้กี่หลังแล้วเนี่ย
เนี่ย เขาติดให้หลายบ้านมากแล้วทุกคนติดปุ๊บก็ไปหมดเลย
อ๋อแล้วเป็นไง
แอร์นี่เรื่องกระจอกสำหรับพี่มาก
เอ อ
โอ้กระจอกมากเรื่องแอร์นี่กระจอกมาก
ไอ้นี่รถบ้านนี่มาเลยอ่ะแล้วตอนนั้นพอเข้าพอเข้าวงการปุ๊บกดดันไหมครับต้องมาเรียนแสดงเรียนร้องเรียนอะไรต่างๆอ่า
คือมันเร็วมากครับคือภาพตัดมาคือมาอยู่กรุงเทพประมาณสักเดือนหนึ่งมั้งครับแล้วก็
แล้วคุณก็มาอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนอยู่บ้านใคร
ผมอยู่คอนโดครับคอนโดไม่ใช่ของผมก็มีพี่ปิ๊กนี่แหละที่เขาเช่าให้
อยู่กัน
โอ้โห
แล้วก็อยู่
บ้านชั้นสามว่างอยู่
<laughs> ถ้าเกิดย้อนเวลาได้ผมจะเดินไปหาพี่ก้องก่อนเลยผมว่าทั้งบ้านทั้งรถและทั้งแอร์ผมได้แน่นอน
แล้วบอกว่า
ทีเดียว
<laughs>
สบายสบายแล้วพอเสร็จปุ๊บมาถึงปุ๊บเรียนร้องเรียนเต้นเรียนพูด
คือทำจริงเลย
ใช่
ลง
ทุก
ใช่
สนามจริงเลย
อย่างมาเลย คุณไม่งงเหรอ
ตอนแรกก็เก่งๆก็สนุกดีแบบเจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยได้ได้คุย
สนุกดี อ่า แสดงว่านิสัยปกติเป็นคนเข้ากับคนง่ายสบาย
เฮฮาเฮฮา
โอ้ก็เป็นคน friendly
friendly ใช่ไหม
อืม
เฮฮาชอบ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยเวลาคุยกันเขาต้องคุยกันเบาๆใช่ไหม
เอ่อต้องคุยเบาๆด้วยครับ
ทาเทพ
ด้วยครับ
ทาเทพ
อื
เงียบ
ม
สุภาพสุภาพสุภาพ
อ่ะผ่านไป
แอร์ดังเลยวะ
เขา เจมอ่ะอ่ะนี่พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ได้คัดเลือกเลยเป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษเลยจุฑาเทพ
คิดโอ้ มึง
ใช่
ใครเป็นผู้คนแรกที่เป็นผู้กำกับในการตัดรกของเธอในการคลอดออกมาเลยอูแวะ
ก็เป็นป้าแจ๋ว
เป็นไงบ้างเจอป้าแจ๋วครั้งแรก
ก็น่ารักดีนะครับตอนแรกๆที่เจอยังด่าไม่เก่งเท่าไหร่ก็แบบ ยังพอเราเริ่มแบบจำบทไม่ได้ถ่ายถ่ายเริ่มช้า
อืม
เออ
จะหมดคิวสี่ทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงทำบทแค่ได้แค่นี้อะไรเงี้ยก็เริ่มด่าใช่แต่ว่าคือเขาก็สอนเขาก็สอนแบบสอนเพียบเลย
ในเรื่องนั้นคุณก็มีหมากณเดชน์
อะไรคะ
ไม่มี
แล้วสี่หัวใจขุนเขา
คนละเรื่องเดียวกัน
โป๊ป
เออ
เกฟรินทร์เจมม
อ่ะ
ทอนเ
า
อ่ะ
จมมา
เจมจิ
บอมธนินแอบเห็นไหม
ถูกต้อง
โยนให้กูเลยตอนนั้นคาดหวังไหมว่าออกมามันจะพีคขนาดเนี้ย
คือเรายังคาดหวังไม่ได้ว่าแบบคนคนอื่นเขาก็บอกอะไรบอกว่าเออมันน่าจะดีนะ
อืม
ฮะ
มันน่าจะมานะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบมีความรู้พอที่จะแบบเอ๊ะแล้วมันมานี่หมายความว่ายังไงคือเราจะ
อืม
อ๋อ
ปะติดปะต่อภาพไม่ได้แต่แค่เราก็สนุกไปกับมัน
ยัง เข้าฉากวันแรกกี่เทค
คือผมว่าไอ้วันแรกกับวันสุดท้ายไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าก็เป็นร้อยเทคเหมือนกัน มือมือสั่นอยู่ไงแบบตอนพูดนะครับสมมติว่าพูดว่าเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะพูดแค่นี้แล้วผมก็ยืนมือสั่นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปทางนี้คัดผ่านผิดอีกแล้ว ใช่อ่ะ
เล่นคู่เบลล่าแล้วเบลล่าตื่นเต้นไหมเรื่องนั้น
ไม่เลยนะเขาก็ดูแบบดูเซียนนะ
อืม
แล้วก็นั่งแบบร้องห่มร้องไห้พูดบทอะไรแบบ
อืม
inner มาเต็มเลย
ได้เลย
แต่ทุกคนได้หมดยกเว้นผมเลยครับ
พี่แจ๋วเป็นคนแรกเลยแล้วเขาก็รักป้าแจ๋วด้วยนะเพราะว่าเขาว่าป้าแจ๋วขอช่วยก็ช่วยตลอดไม่เคย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่ใช่
ปฏิเสธแต่พอจากนั้นปุ๊บดัง โอ้โหหนึ่งในห้าจุฑาเทพ
ดังมาก คืออ๋อจุฑาเทพจุฑาเทพ
ชีวิตคุณจากเด็กพิจิตร
อ่า
อยู่ๆพลิกผันมาโอ้โหดังคน รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่
รู้สึกยังไง มันเหมือนกับแบบชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยอะ
เขินๆอยู่อะพอมีชื่อเสียงไปแล้วคนรู้จักมากไปแล้วมันก็กลายเป็นว่าคืองานงานมันก็ตามมาพึบๆเลยพอพอพึบก็ตื่นมาทำงานอย่างเดียว
ค่ะ เยอะมาก
แล้วก็เล่นละครมาตลอด
ใช่แต่ต้องบอกเลยนะเนี่ยที่บอกเลยเนี่ยก็ชอบมากค่ะบทอาซาในกรงกรรม
ทุกปีทุกปี อืม
ชอบมากเรื่องนี้เขาได้รางวัลด้วยนะ
ใช่ครับผมจากช่วงพันปี
คือเขาเล่นดีมาก
เก่งจะตาย
เออตอนแรกดูเขาจะเข้ากับเบลล่าได้บอกว่าอย่างนี้เขาทำเหมือนเป็นชีวิตจริงเหมือนเรื่องปกติเหมือนคุยออกจากปาก
เรื่องนั้นเนี่ยผมผมไม่ทำเลยใช่ไหม
ชิวๆก็ทำบ้างเออ
<laughs> ก็ ก็ทำบ้างแต่ว่ามันก็ดูแบบดูธรรมชาติมากๆครับ
ธรรมชาติคือแทบจะไม่ทำ
เออ
คือถ้าไม่ทำเลยเลยเกงขาสั้น
อะไรเลย คือปล่อยเป็นเรียวมาก
เนื้อหาเขาดีเออเนื้อหาดีมากชอบมากเรื่องนี้
ใช่ เพราะ
แบบนั้น
ชอบมาก
ว่ามันเป็น
character นั้นคือชีวิตจริงเนี่ยของคุณที่พิจิตรหรือเปล่า
บ้านๆอ่า
<laughs> นี่ใครจะอยู่ในบ้านอย่างนั้นล่ะต้องถามก่อนเลยว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นกับคุณเบลล่าหรือเปล่า
<laughs> ผมว่า
โอ้อย่าเพิ่งตอบค่ะแต่แฟนคลับขอร้องนะคะไหว้เลยค่ะอย่าเพิ่งปรับไปไหนนะคะแป๊บเดียวนะคะดูน้องๆไปเดินเที่ยวแป๊บหนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่สองนาทีครึ่งค่ะ
ครับจากกันเลย น้องโยเห็นไหมเนี่ยปล่อยให้พี่ก้องอยู่กับน้องเจมส์อย่างเดียวเลยพาพี่ก๊อบแก๊บออกมาดูแล้วเนี่ยจะพาไปไหนเนี่ย
ขา ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามเก้า
อ่าใช่
ที่นี่เขาเป็นแบบ shopper lifestyle ที่แบบเหมาะกับทั้งกลุ่มแบบวัยคนทำงาน
เออ เอา
family แล้วก็แบบต่างชาติต่างๆใช่
เอา โอ้โหก็มาเดินที่นี่กันหมดเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะพาแม่ไปดูแบบร้านอาหาร มีหลายร้านค่ะที่แบบเป็น
ค่ะ
signature ที่นี่ร้านดัง ๆ ที่นี่
อ่ะไปรีบไปเลยไปจะได้ดูด้วย
ได้ค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นแบบ
ค่ะ
food destination
อ๋อคือแปลว่า
รวม รวมร้านอาหารแบบมากกว่า เก้าสิบ ร้านไว้ที่นี่
โอ้โห
แล้วก็มีตั้งแต่ชั้น B ชั้นหก
ค่ะ
ชั้น เจ็ด
ก็คือเป็นร้านอาหารตั้งแต่ชั้น B ชั้นหกชั้นเจ็ดมีหมดเลยให้เลือก
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือใครไปใครมานี่สามารถแบบมีหลากหลายเลยอาหารเมนู
ใช่อยากอยากทานอาหารแบบไหนที่นี่มีพร้อม
ค่ะ
แล้วก็แบบเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองสำหรับที่นี่แบบ
เอ อเดินสวยๆตร่งใจกลางเมือง
อยู่พระรามเก้าอ่ะแม ใจกลางเมืองค่ะ
ถึงหรือยังในร้านเนี่ย
ยังแม่ร้านอยู่ตรงนู้น
อ่า
ร้านเนี้ยเขาดังมากเขามีที่แบบเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระรามเก้าเวลากินเนี่ยต้องรอคิว
เออ ค่ะ ชื่อร้านอะไร
ไหตี้เหลา
ร้านนี้ดังมาก
อุ้ยอุ้ยดังยังไงนะคะ
<laughs> ฉันยังไม่เคยกินร้านนี้เลยโย
อุ้ยอุ้ย เอาเหรอ
ร้านนี้เนี่ยที่เขาว่าอร่อยกันเนี่ยก็คือเป็นพวกแบบจุ่มๆปะ
เป็นชาบูซุกิยากิแบบสไตล์แบบมีซุปหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออ เฮ้ยพูดแล้วอยากกิน
แม่อยากกินไหมนี่ดูใช่แล้วค่ะ
เนี่ยนะ
คนก็คือแบบรอคิว
ดูคิว
ยี่สิบกว่าคิว
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีแล้วเซ็นทรัลเวิลด์ก็คนเยอะมาก
ไหน ไหนไหนลองให้แม่แบบอยากกินมากไหม
อยากกิน <laughs> เดี๋ยวสลืมสลือแล้วกูเริ่มแก่แล้วทรงตัวไม่อยู่
<laughs> อยากอยากอยากกินมากเออ
เฮ้ยคนเยอะมากซึ่งซึ่งร้านนี้ก็คือแบบว่าพูดง่ายๆว่าไม่ต้อง
คนเยอะมากใช่ค่ะ เป็นไฮไลท์
ไม่ต้องเข้าไปที่แถวเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้
ใช่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าก็มีเหมาะกับแบบคนเมือง
โอ้ คนเมือง
ใช่
โอ้ร้านเยอะจริงร้านเยอะจริงวันนี้ต่อไปจะไปร้านไหนคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่แล้วก็มีร้านไฮไลท์อีกร้านหนึ่งค่ะ
หูอยู่ตรงหน้าร้านแล้วร้านนี้เขาเกี่ยวกับอะไรโยเย
ใช่ เขาเกี่ยวกับร้านอาหารจีนสไตล์เสฉวน
โอ้
แอล ที Fit แล้วก็แบบคัดสรรวัตถุดิบจากต่างประเทศเลยแม่
เย่ โอ้โหก็คือสดๆเลย
ใช่แล้วเชฟก็เป็นชาวจีนแท้ๆเลย
เชฟคนจีนก็คือมาปรุงให้คนไทยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รสชาติอาหารที่มันแบบว่าจีนแท้ๆปังมาก
ใช่แล้วค่ะ ปังไหม
ก็คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เรามาทานร้านขมิ้นกันแต่ถ้าเกิดว่าวันหลังเราอาจจะอยากแบบเบื่ออาหารไทยก็มาจีนมา
ขมิ้นแล้ว มาอาหารจีนมีหลากหลายใช่แต่นี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่แบบโด่งดัง
ญี่ปุ่นมีหมด เลิศมาก
บางร้านเนี่ยต้องแบบต้องไปหากินแบบซูชิโร่อะไรอย่างเงี้ย
เออก็มีใช่ป่ะอุ้ยที่เคยไปกินสายพนะนะไอ้
มีเหมือนกันซูชิสายพานใช่เซ็นทรัลเวสเกตที่นี่ก็มีเหมือนกันค่ะ
โอ้โหโยจ๋าแล้ววันนี้เนี่ยเรียบร้อยหรือยังที่จะพาพี่ก๊อบแก๊บเนี่ยออกมาทัวร์เพราะว่าพี่ก้องนั่งนานแล้วว่ากลัวเขาตะขบน้องเจมอ่ะ
หนูไปนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
พอไม่ต้องหน้าที่หลอดจบแล้ว
ขอขอนั่งด้วยนิดนึงได้ไหม
ไม่ต้อง bye bye คุณผู้ชมเลยแล้วไปส่งดิฉันที่หน้าร้านเขามีเหมือนเดิม
โอเคได้ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับโยเองก็ฝากด้วยนะคะที่เซ็นทรัลพระรามเก้ามีร้านอาหารเยอะแยะมากมายมากกว่าเก้าสิบร้านมาทานกันตั้งแต่ชั้น
อ่า ค่ะ อ้าว อ่า
B ชั้นหกชั้นเจ็ดอ่า
หกอ่าแล้วก็ติดตามน้องโยด้วยนะคะทาง ไอ จีที่ขึ้นอยู่
ใช่ ไอ จีอโยกิ
แล้วคุณจะได้เห็นความแบบบุบบับ
ไหน บึ้บบ้าแบบไหนคะแบบ
บุบ วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพี่ก๊อบแก๊บเดินไปน้องน้องโยเดินไปด้วยใช่ไหมโอเคไป
<laughs> โอเค ได้ได้หนูไปส่งค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กลับมาแล้วค่ะพี่ก้องน้องเจมว่า
เอ้ากลับมาแล้วเหรอครับโอ้โห
ว้าวไปเดินห้างมาแล้วนะคะ
ตายละ
กลับมาอาหารเต็มโต๊ะพอดีเลยครับ
ศูนย์การค้า น้องเจปกติแล้วชอบทานอาหารประเภทไหนครับ
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยครับชอบมากๆแล้วก็ชอบในทุกๆภาคเลยครับใต้อีสานเหนือได้ทุกภาคเลยครับมาถึงอาหารนะครับ
ได้ได้ทุกภาคเลยเหรอ หมายถึงอาหารไงอาหารไงอาหาร
อาหารครับอาหารอาหารอาหาร
วันนี้จะมาน้องเจมกินข้าวยำปักใต้สตอผัดกุ้ง
อ๋อ
ผมชอบมากเลยผมชอบกินส
อ่า
ผักผัดกระเคยเคยจะตัว
ตอมากครับ
เอา
เล็กกว่ากุ้งคั่วกลิ้งปลาทรายทอดขมิ้นใบเหลียงผัดไข่อันนั้นอะไรคะคุณก๊อบแก๊บ
พวกกิ้งปลาตายทอดขมิ้น ใบเหลียงผัดไข่ แกงเหลืองค่ะก็คือปลากระพงยำมะพร้าว
ค่ะแล้วนั่นอะไรคะ
อันนี้คือยำส้มโอ
ยำส้มโอ
ค่ะแล้วที่หน้าคุณทำร้านไหนมาคะ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งตีไอ้น้องยังยังบวมอยู่เลยเจมดูสิทำคาง
เขาทำหน้าให้คางมันยาวนี่ทำไปทำมาไม่มีคางค่ะ
<laughs> มันกำลังสร้างเนื้อแม่ก็แกงหนูทุกเทปเลย
ข้าวยำนี่เราก็ต้องคลุกนะคะคลุกก่อนข้าวยำเนี่ยที่ใครทำอร่อยรู้ไหมอีกคนหนึ่งที่อร่อยเหมือนร้านนี้เลยคือคุณแม่คุณใหม่เจริญปุระ
ทำบ้าง
โอ
อ๋อ
้
อันนั้นก็เหมือนกันอร่อยอันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยพี่บอกเลยเพราะพี่เคยมากินร้านนี้แล้ว
ค่ะ ระหว่างที่เขากำลังทำยำข้าวยำให้น้องเจมอยู่นะเขาแก๊ปอยากรู้มากเลยคำตอบจากช่วงเมื่อกี้ที่ว่าได้กลับมาเล่นละครกับคุณเบลล่าเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่าคุณเจม
ผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่องสามนะครับแล้วก็ผู้จัดว่าเขาจะเห็นว่าบทบทนี้เหมาะสมกับเราสองคนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ
อื
ื
ม
ม
ไม่ก็
จริงๆกลับมาเล่นกับเบลล่ากี่เรื่องนะตลอดที่เข้าวงการมาสิบปี
สาม
สามเรื่องครับ
เนาะสามเนาะกงกรรมแล้วก็อะไรนะปฏิวรดา
สามเรื่องที่เล่นด้วยกัน อ่าปฏิวัติดาแล้วก็มีกงกรรมแต่กงกรรมก็ไม่ได้คู่กันแต่ว่าแค่เล่นด้วยกันเฉยๆ
ค่ะแต่ก็อยู่ในเรื่องเดียวกันจะมีโอกาส
ใช่ผมว่ามีโอกาสนะมีโอกาสนะอันนี้แอบ
เออ
spoil นิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะโอ
จริงๆน่าจะต้องกลับมาเล่นกันหน่อยนะเพราะว่าคุณเป็นคู่ขวัญถูกไหม
้เห็นไหม
จริงๆผมว่าขอละครพี่ก้องเขาไปหลายเรื่องแต่เขาก็ไม่เคยให้
เขาให้มาเฉยมา
อืม
บอกนานยัง
ผมผมบอกผมบอกพี่ก้องมาน่าจะประมาณสี่ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมาก
สี่ปีแล้ว
คืออย่างนี้เจมเนี่ยจะเลือกให้เขาเล่นอย่างเรื่องที่แบบเรียกว่ามาแล้วเปรี้ยงแน่เพราะเขาเป็นเทพบุตรสร้างมาเขาเล่นเป็นบทบาทนะตอนนี้เจมอยากเล่นบทอะไรบ้าง
อ่า หรอ อ่าเขาสามารถ
comedy ก็น่าเล่นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะดูแบบดูทรงว่าเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีปมอะไรเงี้ยถ้าเกิด
อืม อ่า
comedy ก็น่าก็น่าจะสนุกดี
ย้อนยุคก็แรกๆนี่ก็เยอะเหมือนกันเนาะที่จะ
ตอนยุคแรกๆ
เยอะ
เล่นแบบว่าเยอะ
เยอะ
เขาดังจากย้อนยุคไง
เยอะ
ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งกับเป็นพีเรียดเพราะว่า
จริงและที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากท้าทายฝีมือตัวเองเลยอะที่รู้สึกว่าเฮ้ยบทนี้แม่งลึกดีอะไรอย่างเงี้ยอยากลองอะไรเงี้ย
อ๋อเอางี้ดีกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะ
ค่ะ
on ชื่อพิศวาสฆาตเกมเป็น
ไอ้ของพี่
อืม
เป็นของพี่แหม่มทิติมาคือเรื่องคือเรื่องนี้จะเป็นแนวที่แบบผมว่าผมไม่เคยเล่นดราม่าเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับ
แม่มที่มา
อืม
นางเอกคือน้องจีน่า
ใช่ก็น่าสนใจเดี๋ยวลองลองลองดูแล้วก็ให้ทางผู้ชมว่าชอบหรือไม่ชอบ
แล้วจีน่าเล่นเป็นไงบ้างประกบคู่กับน้องจีน่า
ผมว่าน้องก็เล่นดีนะครับมีพัฒนาการที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเป็นคนที่แบบสดใสอ่ะ
อืม
ใช่อ่าแล้ว
อร่อยมาก
บนโต๊ะนี่เลือกทานได้หมดเลยนะคะเพราะว่าที่เสิร์ฟเสิร์ฟมาเนี่ยคือน่าทานทุกอย่างเลยของร้านขมิ้นนะพี่ก้องเนาะ
ฮะ
น้องเจมส์ที่ตักกุ้งเร็วเดี๋ยวคนนั้นเอาไปหมด
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกินแค่สตอครับ
อ้
<laughs>
รู้แต่ว่าสตอเขาก็ตักไปเยอะเหมือนกันนะครับตอนแรกสตอเต็มจานตอนนี้เหลืออยู่สามเม็ดแล้ว
าว น้ำอะไร บ้างลูกเนี่ยลูกยาหยีโซดา
ลูกยาหยีโซดา
คือเป็นผลไม้จากทางใต้เลยนะคะก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเลยนะคะมันจะคล้ายๆมะขามอะค่ะพี่ก้องแล้วก็เอามาผสมกับโซดาเพื่อเพิ่มความสดชื่นพี่ก้องหนูคุยด้วยได้ฟังหนูอยู่ไหมคะ
เออ อืม ฟังฟัง
เอาล่ะเห็นแดกไม่อยู่เลย
แล้วต่ออันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Cold Brew Raspberry ค่ะกับ
Cold brew ครับ
Cold Brew Raspberry กาแฟโรบัสต้านะคะที่ผ่านวิธีการชงนะคะที่เรียกว่า cold brew นะคะทำให้กาแฟมีความเข้มข้นหอมนุ่มละมุนเป็นพิเศษเลยค่ะพี่ก้องค่ะมาเสิร์ฟให้วันนี้เลยนะคะจากทางร้านขมิ้นค่ะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนี่ที่เพิ่ง
อืม
fitting ไป
ถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายทำแล้วด้วยเหรอไปไปไปเยอะหรือยังคะ
ใช่ครับ สิบกว่าคิวแล้วครับสิบกว่าคิวแล้วมาตาลดาครับของพี่จ๋า
เรื่องอะไรครับ
เรื่องนี้ก็คือรับบทบาทเป็นใครครับคุณเจมส์
อันนี้รับเป็นคุณหมอเลยครับ
คือเป็นด้านไหนเอ่ย
ซี วี ที ครับหมอผ่าตัดหัวใจครับ
อืม
สมมติถ้าเกิดเราแบบผ่าตัดลิ้นหัวใจบายพาสอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเป็นหมออันนั้น
อืม
อย่างนี้ก็คือต้องแบบมีเวิร์กช็อปแบบว่าเรียนรู้เรื่องนี้มาเพราะว่ามันต้องมีภาษาแพทย์อะไรเข้ามาอีกอ่ะ
เป็นซี วี ที ผมมาเพิ่ง ผมเพิ่งไปเวิร์กช็อปมาเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนเองครับ
เออ
คือเวลาที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้พี่จ๋าเขาพยายามทำให้หมอในเมืองไทยครับได้มีอิริยาบถในการทำงานเหมือนพูดคุยในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นการทำงานแล้วความจริงจังในการทำงานนะต้องแสดงให้ทุกคนเห็นได้ว่าโอเคเรารู้เรื่องนี้จริงๆคำศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าคำศัพท์ของหมอกับคนปกติคือมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า ไม่เหมือน แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเป็นนักแสดงที่มาคุยแค่บทผิวๆ
อืม
ใช่ครับ
คือต้องรู้เลยแล้วก็ทำเป็นเหมือนเป็นเรื่องปกติของเราเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านบทอย่างเดียวอะคือบางทีเราจำได้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันทำเพื่ออะไรวัน
อ่า
เออ
นั้นก็เลยแบบไปลองดูเลยว่าโอเคเราจะทำเนี้ยแล้วก็ไปถามคุณหมอ ซี วี ที จริงๆเลยนะครับซึ่งได้อุปการะจากคุณหมอที่แบบสอนจริงๆสนุกสนุกครับ
อ่า ค่ะน่าสนใจพี่ก้องก็คือพูดง่ายว่ามีสองเรื่องเนี่ยรอต่อคิวให้แฟนๆเนี่ยได้ดูคุณเจมส์กันเลยนะคะ
แล้วคุณร้องเพลงประกอบละครสองเรื่องนี้ไหม
ไม่ได้ร้องครับผู้จัดเริ่มรู้แกว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว คือผมจะใช้หลักการวิธีการว่าสมมติถ้าเกิดอยู่ในกองเราก็จะร้องเพลงให้เขาฟังบ่อย
เออ
ผ่านหูไปเรื่อยๆเอ้ยได้นึกถึง
ๆผ่านหูไปเรื่อยแล้วเขาแบบเจมส์ก็ร้องเพลงได้นะใช่พอหลังๆแบบเริ่มเจอกันบ่อยแล้วก็เริ่มแบบรู้แกวแล้วครับ
จริงๆเจมเป็นคนที่นิสัยน่ารัก
เออ
ไม่เอาแล้วเขาบอกไงไม่
นะ
พี่ก้องจะชมตลอดเลยนะเจมส์
เอาแล้ว จริงเหรอครับ
จริง
จริงๆตอนเราคุยกับพี่บอกอุ้ยเขาแก๊ปเจมส์ดีมากน่ารักแล้วต้องถามก่อนแล้วถ้าเกิดว่านิสัยแบบนิสัยส่วนตัวของเราจริงๆเวลาอยู่บ้านหรือว่าอยู่กับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยคุณเจมส์เป็นคนแบบไหน
เป็นคนชิลๆครับ
สบายๆ
ใช่สบายๆ
อ๋อแล้วก็ชอบท่องเที่ยว
คน ก็ชอบท่องเที่ยวด้วยครับ
เขาเห็นคุณนะเนี่ยในไอจีคุณท่องเที่ยวไปทุกแห่งเลยนะน้องเจมเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับคือผมก็รู้สึกว่าพอได้ระยะเวลาสักอันหนึ่งก็ไปพักผ่อนสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็โอเค
อ่า
ไปกี่คนมาไปกันเยอะเนาะหลายคนเนาะ
เยอะครับไปเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ยก็ต้องอยากรู้นะคะว่าคุณเจมส์เนี่ยมีเพื่อนสนิทในวงการเนี่ยเท่าที่เห็นเห็นก็หลายคนอยู่นะคุณเกรซคุณบอยอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มจริงนี่คือไปไหนมาไหนด้วยกันจริงๆเนี่ยในวงการนี่ใครบ้างคะ
ใช่ครับ ไปเที่ยวก็มีบ้างแล้วก็ถ้าเกิดพี่เกรซพี่บอยพี่เล็กพี่เป๊กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปหาพี่เกรซบ่อยเพราะพี่เกรซเขาแบบว่างไงแล้วก็แบบไปบ้านบ้างชวนไปทำนู่นทำนี่ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่าคือคุยกันได้ทุกเรื่องเลยกับกลุ่มนี้
ใช่ครับใช่
ก็คือทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องแบบชีวิตปกติเลย
ครับ
สนิทใครที่สุดระหว่างพี่เกรซพี่บอย
ไม่คือพี่เกรซเหรอครับเพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไป
กินหมูกระทะป่ะแล้วปกติเป็นคนกินเก่งไหมคุณเจมส์
ปาร์ตี้หมูกระทะ หมายถึงว่ากินข้าว
เนี่ยโดยทั่วไปคือแบบคุมอาหารขนมวงขนมหวานมีแบบว่ามีลดละเลิกอะไรบ้างไหม
จริงๆก็ส่วนใหญ่กินเยอะเหมือนกันนะครับ
กินเยอะเหรอ
ตอนแรกไม่ได้คุมไปว่าตอนนี้พยายามที่จะคุมให้ดีขึ้นครับ
พยายามจะคุมไม่เพราะว่าดูในรูปในไอจีนี่คือออกกำลังกายคือแบบหุ่นลีนมากอันนี้คือมีเทรนเนอร์ไหมหรือว่าแบบจริงจังเลยที่แบบฉันต้องแบบฟิตเนสอย่างดี
ก็มีเทรนเนอร์ด้วยครับแต่ว่าพยายามออกกำลังกายให้แบบให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
burn ออกไป
คุณดูแลตัวเองดีนะเจมส์ออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงคะ
ออกกำลังกายก็ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันละออก
อืมทุกวันเลยเหรอ
วันละวันละพยายามทำให้ได้แบบสี่วันขึ้นไป ต่ออาทิตย์
ฝันของเราอีก step หนึ่งที่แบบวางแผนไว้นอกจากการเป็นนักแสดงนักร้องหรือว่าได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างอยากทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าก็อยากทำในวงการบันเทิงอะให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยเพราะรู้สึกว่าการแสดงเราก็ยังไม่ได้ดีถึงขั้นที่แบบเราพึงพอใจเลยเราก็แค่อยากจะพัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ละอันแต่ละบทก็มีความท้าทายที่แตกต่างกัน
ไม่ทำธุรกิจเหรอ
ธุรกิจก็มีคิดๆไปบ้างครับแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเริ่ม
แต่ถามนิดนึงอยากรู้เรื่องการแสดงของคุณเจมส์เวลาเขาแก๊บดูในทีวีอะรู้สึกว่าเล่นดีแล้วนะเรามองออกเหรอ
คือมันดูออกว่าเราเล่นได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราก็จะรู้แต่ถ้าเกิดว่าแบบฉากไหนที่แบบเจ็ดสิบ แปดสิบหรือห้าสิบหรือว่าอยู่ดีแบบเล่นไม่ค่อยได้แล้วเราจะเริ่มจับสังเกตตัวเองได้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้ทำมันนั้นนะทำมันคิดอันนี้นะมันมันไม่ได้อินเรื่องนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นการบ้านที่เราจะต้องพัฒนาต่อไป
ใช่แล้วมันมันจะมีเรื่องของแบบตัวละครต่างๆเพราะว่าคือตอนแรกผมไม่ได้เชื่อว่าถ้าเกิดอายุเยอะขึ้นอ่ะการแสดงมันจะดีขึ้นแต่พออายุเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าโอเคประสบการณ์ชีวิตอะคือมันจะตอบเรื่องมิติของตัวละครได้ดีขึ้นมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะทำให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นในตัวละครนั้นด้วย
อีกอันนึงต้องถาม
ครับผม
ก็แวบถามพี่พี่กล้าถามเขาเกรงใจ
เรื่องอะไรพี่ก้องเรื่อง
ความรัก
นะหรอโอ้ย
แฟนๆขาอย่าเพิ่งไปไหนนะคะขออีกสองนาทีครึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเจมส์มาตอบเรื่องความรักเอาแบบว่ารักของเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ไปหาผู้สนับสนุนที่ใจดีก่อนเนาะพี่ก้องเนาะไปลุกค่ะ
เนี่ยคุณทำอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตื่นเต้นอีกแล้วก็เจอ
ก็นี่ไงอยู่กับแม็กนัทนะคะเราเคยสัมภาษณ์ในรายการพาผู้ไปรัวลิ้นแล้ว
มากเลยวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคุณอ้อมค่ะ Slim Concept เขาอยากให้อวยพรเนาะฉลองครบรอบสิบสี่ปีน้องนัทอวยพรนิดนึงลูก
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทาง Slim Concept ด้วยครับผมก็อยู่คู่กับคนไทยมาตั้ง สิบสี่ ปีคอยดูแลสุขภาพผิวพรรณสุขภาพผิวหน้าของคนไทยมาตลอดนะครับผมก็อยากจะอวยพรให้ทาง Slim Concept ก็คือไปต่อเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีไปเรื่อยๆครับอยู่คู่กับคนไทยบีกต่อไปนะครับ
แล้วแม็กจะมีอะไรไหม
ครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆครับมีมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาให้คนไทยได้ใช้เรื่อยๆนะครับผมก็ฝาก Slim Concept ไว้ด้วยนะครับดีจริงนะครับผมก็แม็กนัททุกคนการันตีเลยนะครับผมก็
เรียกได้ว่าดูแลได้ในทุกๆปัญหาของผิวพรรณแล้วก็ผิวหน้าครับผมก็ไว้ใจทาง Slim Concept กับมาริซ่าได้เลยครับ
ครับ
โอ้ดีมากเลยวันนี้แฟนคลับเข้ามาเยอะมากนะ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมยาวเหมือน Slim Concept เป็นสิบ สิบปีเหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับผมก็ยาวให้เท่า Slim Concept เลยครับผมก็รักมากๆครับผมครอบครัว Hard Disk หรือ Dis Hard ของพี่แม็กน้องนัทนะครับ
โอ้ยพี่ก้องขาตอนนี้อยู่ใกล้กับน้องป๊อปปี้แล้วให้น้องป๊อปปี้อวยพร Slim Concept นิดนึงค่ะ
ครบรอบสิบสี่ปี Slim Concept คือต้องบอกว่า Slim Concept เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจเข้ามาลองใช้แล้วคุณแม่ก็เชิญชวนด้วยรู้สึกว่าพอเราใช้มาเราติดใจ สิบสี่ ปีเนี่ยผมถึงแม้ว่าเราจะเข้ามาประมาณเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่เองแต่ถ้าเขาไม่ดีจริงผมก็คงไม่ใช้บริการต่อถูกไหมฮะ
ผมถึงเชื่อมั่นว่า Slim Concept อยู่กับเราตลอดไปอีกยาวนานเลยแล้วก็จะอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าทุกอย่างที่นี่ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่กล้าการันตีแบบนี้ครับ
พี่ก้องแต่ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณอ้อมแล้วนะคะกับลูกๆของพี่อ้อมอยากให้คุณอ้อมเนี่ยช่วยฝากช่องทางนะคะในการติดตามนะคะหรือหรือว่าจะมาใช้บริการ
ช่องทางใช่ไหมคะก็คือเราสามารถติดต่อกันได้ทางไลน์แอดนะคะหรือบาร์โค้ดตรงนี้ ค่ะ
นี่
ไลน์ at Slim Concept
อ่า
ไลน์ at Slim Concept นะคะ S L I M ค่ะ C O
N C E P T ครับ
นี่ หรือเบอร์โทรนะคะ call center ของเรานะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ หก นะคะ พร้อมรับ สิบสามทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันนะคะ
สโลแกนอะไรนะคะ
ไม่ใช่อะไรก็ได้
แต่ต้องดีที่สุดเท่านั้น
วันนี้ขอบคุณคุณอ้อมน้องแม็กซ์น้องนัทน้อง
ขอบคุณครับพี่อ๊อฟขอบคุณขอบคุณครับแม่อ้อม
หมอหลวงก็เป็นผมเนี่ย
ค่ะขอบคุณมากเลยบอกก่อนนะคะว่าติดตามกิจกรรมอีเวนต์ของทาง Slim Concept มาริซาได้ตลอดเลยนะคะทุกเดือนมีทุกแห่งตลอดไปเลยแล้วบอกก่อนของเขาไม่ดีจริงพี่ก้องก็คงไม่มาเองด้วยเหมือนกันถึงต้องมาเองด้วยนะคะมดดำก็คงไม่มาด้วยนะคะเพราะนี่คือของดีจริงนะคะอย่าลืมติดตามผลงานป๊อปปี้แม็กนัทนะคะและที่สำคัญสุดเลยติดตามกิจการของคุณอ้อมด้วย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เข้ามาเดินเข้ามา
บ๊ายบายค่ะ
อ๋อนี่บางกอกกระซิบ
กลับมาแล้วค่ะพี่ก้องค่ะคุณอ้อมใจดีกับเราเหมือนเคย
อ๋อพี่น่ารักมากสนับสนุนพี่ตลอดเลยขอให้สนับสนุนตลอดไปนะคะ
สาธุค่ะ
ทิ้งกัน
นี่เมื่อกี้ลองชิมกาแฟอร่อยมาก
ไม่มีเขาพี่ก็ไม่มีหากินนะคะ
พี่ก้องกาแฟอร่อยมากคุณเจมส์อร่อยมาก
นี่เมื่อกี้ที่ไปกันมานี่คือมีของหวานมาลงเรียบร้อย
เอาเขาเสิร์ฟแล้วหรอมีอะไรบ้างพี่ก้อง
อันนั้นที่อยู่หน้าน้องเจมส์นั่นคือทาร์ตลูกหยีลูกหยีเป็นผลไม้ประจำท้องถิ่นของภาคใต้ลูกหยีมาทำผสมผสานเป็นของในเมนูทาร์ตของทางเบเกอรี่รสชาติจะกรุบกรอบผสมความเปรี้ยวของลูกหยีกับการใช้น้ำผึ้งแท้กลายเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์รสชาติแปลกเหมือนกัน
Very good
คือทาร์ตลูกหยี
อ่าแล้วเมนูนึงราคาพี่ก้อง
เขาเน้นเสียงแปลกๆเนาะ
ต่อไปคือ coconut cake เค้กมะพร้าวของทางร้านเนี่ยใช้ครีมสดและมะพร้าวนะคะอ่อนทำให้เค้กของเขาเนี่ยเป็นเค้กที่เรียกว่ามีความหอมหวานจากครีมมะพร้าวอ่อนวางมะพร้าวกับครีมกับชั้นเนื้อเค้กคนละชั้น step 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 step
น่าทานมากน้องบอกรอนานแล้ว
ให้เจมเลือกก่อนเลยเจมจะกินทาร์ตลูกหยีลูกหยีหรือจะกินทาร์ตเค้กมะพร้าว
ชิมเค้กมะพร้าวก็ได้ครับ
เป็นไงเลิศไหม
อร่อย
หวานไหม
ไม่หวานมากครับ
กำลังพอดี
นุ่มนวล
เรายังอยู่กันที่ร้านขมิ้นนะคะอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้าอยู่ชั้นเจ็ดนะคะมาได้เลยค่ะร้านน่ารักมากบรรยากาศดีสะอาดด้วย
นี่กินของคาวปุ๊บแล้วกินด้วยของหวานเนาะเพราะฉะนั้นความหวานเนี่ยมักจะขึ้นตาแล้วก็อยากมาถามเรื่องความรักกับคุณเจ
ก่อนจะถามเรื่องอื่นถามก่อนเลยเจม
ครับผม
เธอเคยมีความรักครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
รักครั้งแรกเลยเหรอมันก็ยากเหมือนกันนะ
เอาพี่ก่อนนะพี่อ่ะของพี่ปสาม
ผมอนุบาลสอง
อ๋อเดี๋ยวไปฉันอีก
คือเป็นความแบบปิ๊งปิ๊งน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่แต่แต่คือตอน
ไม่รู้เรื่องความรัก
คือตอนนั้นก็ไม่ได้
อนุบาลสองเรื่อง puppy love อะรักแบบกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักดี
คือเหมือนกับว่ามันก็แค่แบบชอบไปเฉยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็จำเป็นว่าชอบแต่วันสองวันสามแล้วเขาก็คือจำไม่ได้ว่าไปทำอีท่าไหนนะครับแต่ว่าจำได้ว่าเขาเริ่มแบบตีตัวออกห่างเหมือน
เจมส์ เรียวหน้าเข้ามาด้วย
ครับผม
อยากเห็นใช่ไหม
อยากเห็นครับ
นี่ไง
โอ้ย
แต่งหญิง
ตกใจไปเลย
ตกใจเลย
ก็น่ากลัวอยู่นะ
จำชื่อเขาได้ไหม
จำได้จำได้จำได้ครับ
ชื่ออะไร
น่าน่าน่าชื่อแนนนะคือด้วยความที่อยู่พิจิตรด้วยกันแล้วก็พอโตมาก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละครับ
แล้วตอนแล้วตอนวัยรุ่นล่ะคะคือมีไหมหรือว่าพอมาทำงานปุ๊บก็แบบ
ทำงานอย่างเดียว
ก็มีเรื่อยๆเลยครับ
จริงอ่ะ
มีงานเรื่อยๆเลย
ตกใจ
เขารักครอบครัวมากนะ
ตอนนี้ครอบครัวมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยไหมครับคุณเจมส์
ไม่เลยครับก็กลับไปอยู่ที่พิจิตรหมดเลยครับ
ก็ไปกลับคุณก็ไปกลับ
ผมผมก็มีแวะไปบ้างครับแต่คือตอนตอนแรกอ่ะคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยที่พิจิตรแล้วก็เฉาครับ
จริงเหรอ
ก็ก็เหมือนกับว่าคือพอพอเขาพอเขาไม่ได้ทำงานแล้วเขาก็อยู่กรุงเทพแล้วเขาก็ไม่ได้มีแบบสังคมเพื่อนเพราะเพื่อนเขาอยู่ที่ที่พิจิตรหมดเลยแล้วเขามาอยู่ก็อยู่แค่แบบคอนโดแล้วมันก็เริ่มมันก็เริ่มเฉาลงเรื่อยๆครับก็เลยบอกว่าเอองั้นงั้นลองกลับไปอยู่พิจิตรไหมอะไรเงี้ยพอพอกลับไปอยู่พิจิตรก็ดูสดสดชื่นขึ้นเลยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่สอนเจมส์ยังไงบ้างวิธีการสอนทำให้เจมส์กลายเป็นน้องเจมส์ที่น่ารักของทุกคนในวงการปัจจุบันนี้
ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยได้บังคับมากนะครับ
พี่สาวด้วยใช่ไหมคะ
คือพี่สาวก็ไม่ได้โดนบังคับด้วยแต่อย่างคืออย่างพี่สาวเนี่ยคือชอบอ่านหนังสือมากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือก็บอกว่าชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแล้วก็ไปเรียนเป็นคุณหมออะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่านหนังสือเองโดยที่มันไม่เหมือนกับเหมือนในละครที่เราบอกว่า เธอต้องอ่านหนังสือนะต้องตั้งใจเรียนนะอะไรเงี้ยคือคือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ดีพี่สาวก็อ่านหนังสือเองส่วนของผมเนี่ยจะกลับกันคือผมจะไม่อ่านหนังสือเลย คือจะแบบว่าไม่อ่านหนังสือเลยแล้วก็สอบก็ไม่ได้คะแนนดีเหมือนเหมือนพี่ก็แบบอยู่ระดับกลางๆล่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้บังคับนะครับแล้วก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรลูกก็ขอให้มันแบบให้มันผ่านไปมันก็พอแล้วแต่แต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือเขาบอกเสมอว่าขอให้เป็นคนดีเป็นอะไรก็ได้
นี่เป็นตัวเอง
แต่ว่าต้องแต่ว่าต้องเป็นคนดีแล้วก็จะไม่แล้วแล้วก็จะไม่บังคับให้เราเครียดแต่เขาแค่บอกว่าเฮ้ยเป็นคนดีนะต้องเป็นคนดีนะ
แล้วทีนี้เนี่ยทางบ้านเนี่ยที่เขาอยากรู้เนี่ยก็แบบขอแตะนิดนึง
ครับผม
อะไร
สมมติว่าถ้าเกิดเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนแบบนิสัยยังไงปกติ
ครับ ผมก็ยังเป็นคงเป็นคนประมาณนี้นะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตอนมีความรักหมายว่าตอนตอนที่ตอนที่แบบมีความรักก็เป็นคนชิลๆนิ่งๆสบายๆ
ก็คือ ไม่เยอะไม่อ้อนไม่ไม่ไม่งอแง
ใช่
อยากรู้ห่วงคุณพ่อคุณแม่เรื่องอะไรบ้าง
เออ
ก็น่าจะเป็นเรื่องแค่สุขภาพคือมันก็เป็นไปตามอายุแล้วก็คือหลังๆมาผมใส่ใจสุขภาพตัวเองแบบแบบเยอะขึ้นหมายถึงว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยแล้วก็ปรึกษาพี่สาวอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถามว่าเออแบบแล้วป๊ากับแม่เป็นไงบ้างเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยเพราะว่าป๊าป๊ากับแม่ก็ดื้อพอสมควรก็ก็ไม่ยอมกินยาหรือว่าแบบไม่ยอมแบบรักษาตามอาการอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็เขาก็พยายามคุมอาหารคุมน้ำหนักก็มีพี่มีพี่สาวคอยดูแล
แต่คุณโทรคุยคุณพ่อคุณแม่บ่อย
ใช่ครับใช่
เป็นประจำ
ถือว่าดีมากเลยพี่ก้อง
คุณพ่อก็มาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพบ่อย
ๆพี่อยากให้พูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวพี่ว่าสำคัญไหมเรื่องสำคัญครอบครัว
ครับผม
มีอะไรอยากบอกน้องๆหรือแฟนคลับบ้างไหมเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์
มันคือมันเป็นเรื่องของช่วงวัยด้วยแหละครับหมายถึงว่าในช่วงตอนที่เราแบบยังวัยรุ่นมากๆแบบยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยเราบางคนอาจจะคล้ายๆผมที่ไม่ได้เห็นความสำคัญของครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าพออายุมากขึ้นเรื่อยๆคือเราจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเห็นความสัมพันธ์ของครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งคือเราจะใช้ทุกๆวินาทีกับเขาอะอย่างมีค่ามากที่สุดครับเพราะฉะนั้นก็อย่าละเลยแล้วก็พยายามใช้วินาทีนี้ ให้มีความสุขกับคนรอบตัวกับครอบครัวของเราให้ดีที่สุด
พูดดีเนาะ
ไม่เพราะเข้าใจเลยว่าช่วง ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยมันคือการเรียนรู้ในวัยรุ่นของใครหลายๆคน
มีอะไรอยากบอกคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม
อ่ะ
ไม่มีอะไรจะบอกครับก็บอกไปตลอดก็คือรักนะครับผมแล้วก็
นี
เอ่
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อ
เออ
เออน่ารักน่ารักสุดท้ายแล้วพี่ก้องให้คุณเจมส์เนี่ยขอบคุณดีกว่าเนาะขอบคุณแฟนคลับที่ติดตาม
เออ อาเจมส์ขอบคุณแฟนคลับนิดนึงค่
ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนเลยนะครับคือต้องบอกว่าคือแฟนคลับอะมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายมากนะครับที่พาผมมามีทุกวันนี้ได้มีอาชีพการงานความรู้มีความมั่นคงในชีวิตได้ก็เพราะว่าแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ผมหวังว่าในอนาคตผมยังคงสร้างความสุขให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขง่ายๆกันนะครับ
ะ
เออ
นี่น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วคุณผู้ชมเนี่ยสามารถติดตามคุณเจมส์ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีทางโซเชียลมีเดียทั่วไปครับใน
ค่ะ
ไอ จี ด้วย Facebook มี
ค่ะ
YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็ลองติดตามชมกันครับ
เออ
อ่าติดตามได้เลยนะคะคะ
พี่ก้องท่าประจำรายการแล้วค่ะ
ใช่เจมส์เจมส์มารายการเนี่ยพาผู้ไปรัวลิ้นต้องมี
ครั้งนี้ต้องเป็นพี่ก้องละเออ
มีท่าประจำไหมสรุปว่า
ท่าประจำ มี
ต้องมีท่า
เพราะปกติก็ทำทุกคนหมดเลยเมื่อวานพี่ก็ทำบิวกินก็ทำ
ครับผม
บิวกิ้นเอาไปแล้วเมื่อวานหนูโชว์น้องบิวกิ้นเออเทปที่แล้วหนูโชว์น้องบิวกิ้นครั้งนี้พี่ก้องต้องโชว์ให้คุณเจมส์ทำ
เออ เออวันนี้ อ่ะ พี่ก็จะโชว์ท่าของพี่นะ
กล้องนี้นะ เออ
ยังไงนะยังไงนะ
ลิ้นสั้นน้องมองไม่เห็นโชว์ให้ดูอีกที
พอแล้วไหมมึง ลิ้นกูสั้นกูอายเขาหนึ่งสอง
พยายามผมเลยอ้าวซ้ำ อ่ะเออ
อุ้ยดึงมาแค่นี้ยังไง
ผมลองก๊อปเขาไหม
ไม่เอาไม่เอาเอาท่าหล่อๆสิ
อ่าหนึ่งอ่ะห้าสี่สามสอง
ขอท่าประจำรายการหน่อย
เอ้ย
อุ้ยมันก๊อปพี่อ่ะ
อ่ะก็ไม่เป็นไรก็เห็นตัวอย่างทำ
งั้นงั้นเนี่ยผมเอาเกาอีกข้างหนึ่ง
ถือว่าไม่เหมือนละ
ไม่เหมือนละ
แต่คนนี้แรปไม่ได้นะคะเพราะว่าหมอดึงลิ้นไปอยู่ที่คางหมดแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้ค่ะเพราะ พี่ก้องชอบเมาว่านี่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้โชว์ท่านะประจำรายการเราไปแล้วสุดท้ายค่ะฝากช่องทางด้วยนะคะของรายการพาผู้ไปรัวลิ้นของเราก็คือทางช่อง sonixyouth หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถแนะนำนะคะว่าอยากให้แขกรับเชิญคนไหนเนี่ยมาให้พี่ก้องกับพี่ก๊อบแก๊บเนี่ยได้สัมภาษณ์วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณเจมส์ด้วยพี่ก้อง
อ่ะ ขอบคุณเจมส์นะจ๊ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เจมส์
ค่ะคุณเจมส์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะร้านขมิ้นนะคะอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าชั้นเจ็ดค่ะพูดไม่ผิดนะคะเขามีห้าสาขาค่ะ
ใช่ อ่า อาหารอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็สปอนเซอร์ที่ไหนอยากใจดีมาเข้ารายการเราก็ติดต่อมาได้รัวๆเลย
อร่อยมาก ค่ะ ยังไม่มีเลยนะคะยังไม่ครบเลยค่ะเขาช่วยต่อนิดนึงนะคะแล้วก็
เออกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยแฟนคลับน้องเจมส์รักน้องเจมส์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ
ช่วยพี่ก้องหน่อยนะคะกลัวอยู่ไม่รอด
เดี๋ยวเราจะกินกันต่อแล้วนะคะวันนี้ต้อง
กินข้าว
กินข้าวกันต่อแล้ว
กินกันต่อครับ
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ